ทูปั่นงานให้เป็นภาพวันนี้เราจะมา ดูน้องกระบองเพชร ดูน้องกระบองเพชรเฉยๆนะ เราก็มาตรวจดู สภาพน้องกระบองเพชรบ้าง ว่ายังอยู่ดีไหม อย่างต้นเนี้ยปราสาททอง เริ่มมีการบิดของลำตัวแล้วเนี่ย เป็นปราสาททองบิดเบี้ยว ต้นนี้ถังทอง เด็ก ถังทองเด็กเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ เป็นน้องหมวกสังฆราชขาว ต้นนี้จะเป็นน้องยิมโน่เด็กนะ เป็นยิมโน่ด่างด้วย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ดูน้องกระบองเพชรนะ